สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเอิร์ธนะคะ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ลานจอดของบริษัทบางนาแทรคเตอร์นะคะ วันนี้เอิร์ธจะมาทำการแนะนำสินค้าให้กับคุณผู้ชมนะคะ ได้รับชมนะคะ วันนี้จะขอโฟกัสเฉพาะยี่ห้อ Cat ก่อนนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูว่าในร้านของเราเนี่ยมี Cat ขนาดเท่าไหร่รุ่นอะไรกันบ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะพาไปชมสินค้าของเราขออธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับรายละเอียดของไฟแนนซ์ก่อนนะคะ เนื่องจากมีคุณผู้ชมถามเข้ามาเยอะมากนะคะสำหรับไฟแนนซ์ของเรานะคะ สามารถจัดได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล เดี๋ยวขอบอกก่อนว่าคลิปนี้จะทำแบบ กระชับรวดเร็วนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมเข้าใจง่ายที่สุดนะคะ ไปแบบรวดเร็วกันเลยนะคะ ก็คือไฟแนนซ์สามารถจัดได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะคะ เอกสารคร่าวๆนะคะ ที่ต้องเตรียมให้ไฟแนนซ์ก็คือ statement ก่อนหาย้อนหลังนะคะ หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี ถ้าไฟแนนซ์เช็คแล้วคุณลูกค้าไม่ติดบูโรไม่มีปัญหานะคะ ไม่ได้เดินบัญชีไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่ไม่ติดบูโรนะคะไฟแนนซ์มีคำแนะนำและพยายามดันให้คุณลูกค้าผ่านทุกเคสนะคะ หลังจากที่ไฟแนนซ์ผ่านแล้วมาที่เรื่องของการวางดาวกันบ้างนะคะ ก็คือวางดาวขั้นต่ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถนะคะ ไม่ว่าจะซื้อรถราคาเท่าไหร่ก็คือวางดาวขั้นต่ำนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถเนาะอันนี้เข้าใจง่าย ๆนะคะ ระยะเวลาในการผ่อนชำระอยู่ที่ สี่ ปีนะคะ หรือ สี่สิบแปด งวดนะคะ ดอกเบี้ยต่อปีนะคะ อันนี้ประมาณให้นะคะ ประมาณ ห้าถึงหก บาทต่อปีอ่ะอันนี้จบแบบรวดเร็ว สมมติคุณลูกค้าอยากจะได้รถคันนี้นะคะ มาดูรถกับบางนา แล้วก็อยากจะเข้าไฟแนนซ์ง่าย ๆ เลยค่ะ วางมัดจำนะคะ สองหมื่น บาท วางมัดจำ สองหมื่น บาท ในกรณีที่ไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะคะ ทางร้านคืนเงินมัดจำให้คุณลูกค้าทุกบาท แต่นะคะฟังให้ดีแต่นะคะ ในกรณีที่กำลังเดินเรื่องหากคุณหากคุณลูกค้ายกเลิกนะคะ ทางร้านไม่คืนเงินมัดจำให้นะคะ หรือถ้าไฟแนนซ์ผ่านแล้วดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะคะ ยกเลิกนะคะ ในกรณีนี้ก็ไม่คืนเงินมัดจำให้โอเค เข้าใจง่ายๆไปกันเลยทีนี้ มาเริ่มกันที่คันแรกเดี๋ยววันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ เรามีแขกรับเชิญก็คือมาสาวน้อยสาวน้อยนะคะ แขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือทำหน้าที่ทำหน้าที่อะไรลูก
เปิดประตูรถค่ะ
โอเคเปิดประตูรถนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ วันนี้เราจะมาในบทบาทของแม่ค้าออนไลน์นะคะ
ค่ะ
เนื่องจากช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมหรือคุณลูกค้าอาจจะเดินทางมาดูรถไม่สะดวก อันนี้เราจะพาดูทุกคันแบบค่อนข้างละเอียดนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสนใจคันไหนนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมาไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เราจะแพนกล้องให้ดูทุกรายละเอียดเหมือนกับว่าคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่กับเราณตรงนี้มาดูรถเอง
ใช่
โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นคันที่หนึ่งอ่ะคันที่หนึ่งนะคะ คันนี้นะคะเป็น สามหนึ่งสอง ดี นะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม เลยนะคะ ราคาค่าตัวคร่าวๆของทุกคัน เอาง่ายๆว่าทุกคันเลยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านแปดแสนบาท ไปจนถึงหนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาทนะคะ อันนี้เป็นราคาเริ่มต้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจคันไหนรบกวนหรือแนะนำให้โทรมาติดต่อสอบถามนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะทิ้งเบอร์โทรไว้ง่ายๆ โอเค คันแรกไปกันเลย นะคะ คันที่หนึ่งของเรามาที่กี่ชั่วโมงคะสาวน้อย
สามพันห้าค่ะสามพันห้า
อ่านะคะมาที่ สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ดูภายในนะคะ ดูภายในโอ้คันนี้ถือว่าชั่วโมงมาน้อยมากนะคะ แล้วก็ภายในยังสวยอยู่เลยนะคะ คันนี้นะคะมาเป็นใบแท็กนะคะ ห้าสิบ เซนนะคะ
ห้าสิบเซน
ในกรณีที่คุณลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเป็นใบแท็กใหญ่ก็ได้นะคะ ตามใจคุณลูกค้าเลยนะคะ แต่ในส่วนของใบแท็กนะคะ หากคุณลูกค้าต้องการเปลี่ยน จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่ไม่รวมอยู่กับราคาของตัวรถนะคะอ่ะไปค่ะ วันนี้เราจะไปกันแบบรวดเร็วแต่ละเอียดนะคะ รวดเร็วแต่ละเอียดอ่ะสีสันก็เดิมๆนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องเราเดินไปก่อนลูกนะคะ
อ่า I'm sorry I'm sorry ลืมลืมดูหุ่น
นะคะสำหรับภายในด้านอ่ะบอกก่อนว่ามาเดิมๆนะจ๊ะมาเดิมๆดูนะคะ แบตเตอรี่ก็เป็นแบตเดิมนะคะ มาจากญี่ปุ่นของแท้แท้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรียกได้ว่าสภาพเนี่ยนะคะ พร้อมใช้งานคันนี้ให้ไปเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าอันนี้มาเดิมๆเราไม่ยังไม่ทำการตรวจเช็คใด ๆนะคะ โอเค สีสันค่ะน้องหมิวเป็นไงบ้างคันนี้
สีสันสวยงามมากเลยค่ะ
นี่นะคะอันนี้คือสีเดิมๆนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะคุณผู้ชมคะมาพร้อมกับกล้องมองหลัง สีสันนี่คือเดิมๆ เอาง่ายๆ ถ้าคุณลูกค้าชอบสีเดิมๆไม่ทำสี ราคารถก็จะถูกลงมาอีกนะคะแต่พูดถึงว่าไม่ทำสีมีรายรีวิวที่คุณลูกค้าได้ดูนะคะ
ใช่
ก็คือทางร้านเก็บสีให้ เอาง่ายๆว่าไม่ทำสีราคาก็ถูกลงมาอีกประมาณ ห้าหมื่น บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า นี่ค่ะ ให้ตากล้องของเราพามาดูปั๊มนี่คะปั๊มมาแห้งๆสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อ่านะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ดูแล้วชื่นชอบไหมคะสำหรับคันที่หนึ่งของเรา อันนี้เป็นปั๊มนะคะ ปั๊มก็ปั๊มเดิมๆเลยนะคะ ยังไม่ได้มีการล้างอัดฉีดแต่อย่างใดนะคะ บอกเลยนะคะว่าทุกคันที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมคะสีสันก็เดิมๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะน้องบุ๊กพาไปดูบุ้งกีแล้วก็ในส่วนของอาร์มนะคะ บุ้งกีบุ้งกีของเราคันนี้ก็มาเดิมๆ ถ้าหากทำการซื้อขายแล้วนะคะ ทางร้านก็จะทำการเปลี่ยนฟันบุ้งกีให้นะคะ ถ้าบุ้งกีมันบางนะคะ เราก็จะทำการเสริมบุ้งกีให้ ให้คุณลูกค้าไปพร้อมจกเลยนะคะพร้อมจกนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นนะคะทำยังไงทำยังไง เราจะหยุดไว้ที่คันนี้นะคะ ประมาณห้าวิหนึ่ง
ห้า
สอง สาม สี่ ห้านะคะ ถ้าสนใจทำยังไงคะ
ซีเอฟค่ะ
ซี เอฟค่ะ
ซี เอฟค่ะ
แม่ค้าขอคนพร้อมโอนนะคะ ซี เอฟ แล้วพร้อมโอนนะคะ โอนปุ๊บพับใส่กล่องส่งไปรษณีย์ให้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ โอเค เราไปที่คันที่สองไปแบบรวดเร็วนะคะ อากาศร้อนสงสารน้องๆนะคะ คันนี้คันที่สองของเรามาพร้อมกับใบแท็กกี่เซนลูกแท็กใหญ่เลย
เจ็ดสิบค่ะ
อ่าเจ็ดสิบนะคะ คันนี้มาที่กี่ชั่วโมงเอ่ย เปิดเลยเปิดเลยมาที่กี่ชั่วโมง
เจ็ดพันเจ็ดร้อย เท่าไหร่อะ
ประมาณ
ประมาณ
เจ็ดพันเจ็ดร้อย
เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบห้าค่ะ
หกสิบหก
อ่าโอเคเจ็ดพันประมาณเจ็ดพันหก เจ็ดพันเจ็ดประมาณนี้นะคะ ถือว่าไม่เยอะนะคะสำหรับไมล์ชั่วโมงไม่เยอะดูภายในนะคะเบาะเบอร์ยังสวยอยู่เลยนะคะ แล้วบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะคะ ถ้าหากว่าเบาะคันไหนมาแล้วขาดทางร้านเรานะคะหุ้มเบาะหนังให้ใหม่อย่างดีเลยนะคะ ไม่ใช่ให้เบาะขาดขาดเดิมๆไปนะคะหุ้มเบาะหุ้มหนังให้ใหม่เอางี้อ่ะโอเค ไปแบบรวดเร็วน้องมิวเดี๋ยวให้น้องบุ๊กเดินไปแล้วก็เปิดฝั่งกรองให้น้องบุ๊กหน่อยนะคะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
โอเคสีสันคันนี้ก็มาเดิมๆเนาะอย่างที่บอกนะคะ ไปแบบรวดเร็วนะคะ นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นกรองหรือแบตเตอรี่นะคะ ก็มาเดิมๆเลยนะคะนี่นะคะอ่านะคะสำหรับคันนี้คันที่สองนะจ๊ะ เจ็ดพัน กว่าชั่วโมงเนาะถือว่าไม่ชั่วโมงไม่เยอะนะคะ แล้วภายในก็ยังถือว่าสวยมากๆนะคะ โอเคนะคะ เราจะไม่เราไม่ค่อยอยากอวยเนาะว่ารถร้านเราสวยแต่เฮ้ยมันสวยจริง
มันสวยจริงๆนะคะ
สวยจริงๆนะคะ ซี เอฟ เลยนะคะ
ค่ะ
โอเคนะคะสำหรับสีสันด้านหลังอย่างที่บอกก็เดิมๆ
มันเดิมๆ
สติกเกอร์นี้ก็เป็นของแท้จากญี่ปุ่นนะคะ อย่างที่บอกถ้าลูกค้าคนไหนออบอกว่าสีเดิมสวยอยู่แล้วไม่ทำหรอกครับราคาก็ถูกลงมาอีกนะคะ แต่เก็บสีให้นะคะ บริเวณไหนที่เป็นสนิมนะคะ ทางร้านเก็บให้ใหม่หมดนะคะ ไม่ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ โอเค มีกล้องมองหลังอ่ะไปต่อไปต่อด้านปั๊มปั๊มของคันนี้กันบ้างนะคะ อันนี้บอกคุณผู้ชมเนาะละเอียดแต่รวดเร็วนะคะ ละเอียดแต่รวดเร็วคันนี้คันที่สองนะคะ นี่นะคะปั๊มก็ปั๊มเดิมๆน้องมิวเอานิ้วชี้ไปถูหน่อยลูก จะให้ดูว่าไม่ได้รั่วซึมอะไรนะคะ มันจะเป็นเออเรายังไม่ได้ล้างนะคะ
เออ
นี่นะคะ เรายังไม่ได้ล้างยังดำติดมือน้องออกมาอยู่นะคะ
ยังดำติดมืออยู่นะคะ
นี่นะคะ ก็เป็นปั๊มเดิมๆของด้านนี้เลย บอกก่อนนะคะว่าถึงรถของเรานะคะ จะมีตำหนินะคะ บางจุดหรือจุดไหนอย่างเช่นอ่าซีลกระบอกรั่วปั๊มมีการรั่วซึมทางร้านตรวจเช็คให้ใหม่ทั้งหมดทุกจุดอยู่แล้วนะคะดิฉันเหนื่อยมาก พูดเหมือนจะมีคนมาแย่งพูดแต่ที่จริงไม่มีนะคะเพราะเพราะมีคนเดินตามนะคะ
ไม่มี
โอเค อย่างที่บอกไปนะคะ สีสันบุ้งกีทำให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ ถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วออปชั่นที่เราเอ่อเพิ่มเติมให้คุณลูกค้าประจำเลยก็คือเสริมหน้าอาร์มให้นะคะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ เสริมข้างเสริมหลังบุ้งกีให้ อันนี้ก็เป็นบุ้งกีแท้เดิมๆมาจากญี่ปุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้คันที่สองค่ะคันที่สองนะคะ
อันที่สองค่ะ
ถ้าสนใจถ้าสนใจ
ซี เอฟ เลยค่ะ
แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอนะคะ พร้อม ซี เอฟ ไหมคะ ขอคนพร้อมโอนนะคะ พร้อมโอนไหมคะ ก็พร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้าคะส่วนรายละเอียดลึกๆ เพิ่มเติมมากกว่านี้ แนะนำให้โทรมาคุย
นะ
เลือกคันในใจได้แล้ว แนะนำให้โทรมาคุยนะจ๊ะ โอเค คันนี้ติดจองแล้วผ่านไปผ่านไป ถึงจะติดจองแล้วบอกเลยคันนี้ไม่ชั่วโมงมาเป็นหมื่นนะ แต่ติดจองก่อนเพื่อนที่ดูเพราะสวยมาก ปั๊มข้างในก็สวยมาก โอเค คันที่สี่จ้า คันที่สี่คันนี้คันที่สี่เนาะ โอเค คันนี้ก็เป็น สามหนึ่งสอง ดี เหมือนกันนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะ น้องหมิวไปดูไมล์ชั่วโมงหน่อยลูกเท่าไหร่นะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับใบแท็กห้าสิบเซน
สี่พันค่ะสี่พันสอง
อ๋อมาแค่ สี่พันสองร้อย เท่านั้นนะคะ ใบแท็กห้าสิบเซนถามว่าอยากเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะคะภายในก็ยังถือว่ายังเอี่ยมอ่องอรไทยอยู่นะคะคุณผู้ชมขานะคะสำหรับคันนี้อ่ะน้องบุ๊คพาดูช่วงล่างนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อ่าคันนี้มาพร้อมกับใบแท็ก
ไม่แค่ห้าสิบ
ห้าสิบเซนนะคะโอเคสีสันก็เดิมๆนะคะอยากจะทำสีใหม่ก็ได้ไม่ว่ากันนะคะอ่าเรามาดูกันที่ฝั่งของกรองแล้วก็แบตเตอรี่กันบ้างอ่ะเปิดยากนิดนึงเนาะโอเคโอ้ยแบตเตอรี่ยังมาสวยๆอยู่เลยนะคะใหม่ๆอยู่เลยนะคะแบตเตอรี่เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานนะคะที่จอดอยู่ตรงนี้บอกเลยว่าพร้อมใช้งานเอออยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณผู้ชมค่ะอ่าส่วนสีสันคันนี้ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะมาเดิมๆอย่างนี้จากญี่ปุ่นไม่เป็นไรนะคะทางร้านเรามีบริการตรวจเช็คทำสีให้ใหม่ทั้งหมดนะคะไม่ต้องเครียดนะคะไม่ต้องเครียดเอ้ยด้านหลังนี่ไม่สวยเลยโมเป็นยางนะคะเดี๋ยวเฮ็ดให้ใหม่นะคะพร้อมติดสติกเกอร์ สาม เอ็ม ให้อย่างดีเป็นยี่ห้อแคทไปเลยนะคะโอเคมาแบบรวดเร็วรวดเร็วมาดูที่ปั๊มมาดูที่ปั๊มกันบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โอเคปั๊มด้านนี้ก็ยังสวยอยู่นะคะ อ่านี่นะคะเป็นปั๊มนะคะเป็นปั๊มของคันที่สามแล้วน้องหมิวเนาะนะคะ
คันที่สี
เอาคันที่สี่แล้วก็ขอโทษขอโทษขอโทษนะคะ
่ สี่
นะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะทางร้านของเรามีขายหลายแบบไม่ว่าจะซื้อขายตามสภาพนะคะตรวจเช็คไม่ทำสีหรือตรวจเช็คใหม่ทั้งหมดพร้อมทำสีมีหลายแบบเพราะฉะนั้นเรื่องราคาแนะนำให้โทรมาคุยกันนะคะอ่าสำหรับคันนี้ค่ะท่านใดค่ะสนใจคันนี้กี่ชั่วโมงนะสี่พัน
สี่พันสองค่ะ
โอ้สี่พันสองร้อยชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดอ่ะคันที่หนึ่งคันที่สองคันที่สามติดจองอันนี้เรียกว่าเป็นคันที่สามแล้วกันคันที่สามนะคะถ้าท่านใดสนใจคันที่สามนี้นะคะทำยังไงคะอเล็กสามแคปค่ะแคปค่ะ
เต็มหน้าจอค่ะ
นะคะแคปหน้าจอแคปหน้าจอค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปคันที่สี่กันเลยคันที่สามผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วคันที่สี่คันนี้เป็น สามหนึ่งสอง ซี นะคะบอกก่อนว่า สามหนึ่งสอง ซี เนี่ยยังเป็นเครื่องไดเรกอยู่ สามหนึ่งสอง ดี เนี่ยเป็น common rail แล้วเพราะฉะนั้นท่านใดที่ชื่นชอบเอ่อเรียกว่าหลายท่านอาจจะบอกว่าเออเครื่องไดเรกดูแลง่ายนะคะชื่นชอบมากๆคันนี้มาสวยมากนะคะ สามหนึ่งสอง ซี อ่าน้องหมิวพาไปดูภายในค่ะ คันนี้มาพร้อมกับใบแท็กห้าสิบเซนนะคะ
ค่ะ
ห้าสิบเซนนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะ
ห้าพันหกค่ะห้าพันหก
อ่าห้าพันหกร้อยชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นนะคะสำหรับ สามหนึ่งสอง ซี คันนี้นะคะป๊าดต้อง ซี เอฟ อ่าถึงเบาะจะขาดยังไงคะยังไงเราก็หุ้มเบาะหนังให้คุณผู้ให้คุณลูกค้าใหม่นะคะบอกเลยว่าหุ้มเบาะหนังให้ใหม่หลายๆท่านถ้าเคยได้ดูรีวิวของช่อง YouTube บางนาแทรคเตอร์จะมีหลายคันมากๆนะคะที่เราหุ้มเบาะหนังให้ใหม่ไปดูได้นะคะหนังอย่างดีหุ้มให้สวยๆเลยนะคะอ่าใบแท็กห้าสิบเซนเนาะอย่างที่บอกไปช่วงล่างก็มาสวยๆเลยนะคะสำหรับ สามหนึ่งสอง ซี คันนี้ สามหนึ่งสอง ซี เอาง่ายๆบอกไปเลยว่าราคาค่าตัวนะคะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านแปดแสนบาทถึงหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาท ราคาที่บอกไปนี้เป็นราคาที่ทางร้านตรวจเช็คสภาพให้ใหม่ทั้งหมดพร้อมจัดส่งและทำสีให้ทั้งคันนี่นะคะมีตัวปรับ control มาด้วยนะคะเอ่อข้างในถือว่ายังอ่าขอใช้คำเดิมว่าเอี่ยมอ่องอรไทย อ่าน้องบุ๊กพาดูสีสันด้านหลังหน่อยค่ะพาดูสีสันด้านหลังหน่อยนะคะนะคะคันนี้นะคะสามหนึ่งสอง ซี แต่คันนี้ไม่มีกล้องมองหลังมานะคะเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นก่อนที่จะขยับไปเป็น สามหนึ่งสอง ดี เนาะคุณผู้ชมเนาะนี่นะคะสีสันเดิมๆนะคะสีสันเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวพาดูปั๊มอ่าลูกสาวโอ้ ปั๊มถือว่าสวยมากนะคะปั๊มถือว่าสวยมากใครบอกไม่สวยดิฉันก็จะบอกว่าสวยนะคะเพราะดิฉันอยากขายนะคะ สวยนะคะคันนี้ปั๊มมาสวยเลยนะคะนี่นะคะสามหนึ่งสอง ซี ของเรานะคะ แล้วก็เหมาะมากๆสำหรับท่านใดที่มองหารถขุดยี่ห้อแคทแล้วก็มีลายหัวเจาะมาด้วยนี่นะคะสำหรับ สามหนึ่งสอง ซี ของเรานะคะมีระบบลายหัวเจาะมาด้วยนะคะติดตั้งเป็นสเปคเดิมมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะมาจากญี่ปุ่นเลยดูนะคะฟันบุ้งกีเห็นแบบนี้ไม่เป็นไรค่ะสงสัยน้องอาจจะขุดมาจนแบบอิ่มหนำสำราญใจแล้วซื้อขายแล้วเราก็ทำให้ใหม่นะคะไม่ต้องกังวลใจไปอย่างที่บอกนะคะเป็นสภาพเดิมๆที่พาคุณผู้ชมมาดูเพราะฉะนั้น อ่าทำเลขสี่ค่ะท่านใดสนใจคันที่สี่ค่ะสามหนึ่งสอง
สนใจค่ะ
ซีอ่ะแคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอนะคะแอดมินของเราพร้อมตอบนะคะตอนนี้
ใช่ค่ะ
inbox ถล่มทลายนะคะเข้ามาประมาณหมื่นกว่าข้อความแล้วนะคะค่อยๆค่อยๆพิมพ์มาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนิ้วน้องเขาล็อกนะคะเอาง่ายๆว่าใครโอนก่อนได้ก่อนนะคะไม่ต้องแย่งกันนะคะโอเคคันที่สี่ผ่านไปคันนี้เดินไกลนิดนึงเดินไกลนิดนึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คันต่อไปก็เป็นสามหนึ่งสองเดือนอะไร ฉันกลัวมากตากล้องแบบอะไรอะไรอย่างนี้น้องบุ๊กอย่าใกล้หน้าสดพี่มากเดี๋ยวคุณลูกค้าตกใจนะคะอะไรคะ
อย่างนี้อ่ะ ตกใจในความสวยใช่ไหมคะ
โอเคนะคะเรามาดูอันนั้นถูกจองไปแล้วเนาะเรามาดูกันที่คันนี้มีระบบลายหัวเจาะมาเช่นกันจ้ะนี่นะคะคันนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าพันสามร้อย ชั่วโมงเท่านั้นเป็นรถปี สองพันสิบสาม มาพร้อมกับระบบลายหัวเจาะบุ้งกีแท้ใหญ่ๆเดิมๆบึกๆบึนๆนะคะพร้อมจกนะคะพร้อมจกแล้ววันนี้นะคะโอเคเดี๋ยวให้น้องบุ๊คพาดูภายในนิดนึงอย่างที่บอกไปนะคะคันนี้มาที่ประมาณ ห้าพันสามร้อย ชั่วโมงเอาเปิดประตูเลยลูกเปิดประตูเลยนะคะ นะคะอ่าเดี๋ยวให้ดูภายในก่อนว่ามาสวยขนาดไหนนะคะโอเคนะคะ นี่นะคะทีมงานของเราทำงานกันเป็นทีมนะคะมีทั้งตากล้องนะคะมีทีมมีทั้งทีมเปิดประตูนะคะทีมเปิดแผงข้างมีทุกอย่างนะคะโอ้เลิศนะคะโอเคไปดูกันที่ด้านข้างกันบ้างอ่ะอย่าลืมบอกไปคันนี้เป็นใบแท็กห้าสิบเซนนะคะเป็นใบแท็กห้าสิบเซนช่วงล่างก็มาสวยๆเลยนะจ๊ะ ตรงไหนมีตำหนิหรือจุดไหนมีปัญหาอย่างที่บอกไปนะคะทีมช่างของเรารื้อให้ใหม่หมดทุกจุดนะคะโอเคมีปัญหาด้านเออเขาเรียกว่าอะไร
ด้านพื้นที่
เออด้านทางเดินนิดนึงด้านพื้นที่นะคะ ว่าไปลูก
โอ้ ปั๊มเดิมๆค่ะ
ลูกฝั่งนั้นแบตเตอรี่หรือเปล่า
อ่าแบตเตอรี่ใช่ใช่ใช่โอ้ย
อ่านะคะ มีปัญหาเรื่องพื้นที่กันนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นภายในเดิมๆนะคะ นี่นะคะอย่างที่บอกไปเห็นไหมคะ มีพวกรอยสนงสนิมนะคะ ทางร้านเช็คเช็คเก็บให้ใหม่หมดเอี่ยมๆแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลัง แต่ดูอย่างนี้แล้วคิดว่าน่าจะมีการเก็บสีมาจากญี่ปุ่นแล้วบ้างนะคะอันนี้เราก็ซื้อขายกันแบบตรงๆเนาะบอกตรงๆว่าน่าจะมีการเก็บสีมาจากญี่ปุ่นแล้วนะคะ โอเคนะคะ เรามาดูกันที่ฝั่งปั๊มกันบ้างนะคะ นี่นี่เห็นไหมสีสันคันนี้บอกเลยไม่ต้องทำสีจริงสีเดิมก็โอเคอยู่แล้วนะคะอ่าโทษทีนะคะ อันนี้น้องเขาอาจจะมอมแมมนิดนึงนะคะมอมแมมไปหน่อยนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ นี่นะคะอันนี้เป็นปั๊มเดิมๆอันนี้เป็นคันที่ห้าของเรานะคะคันที่ห้านะคะอ่ะพาดูสีสันหน่อยจ้านะคะ โอเคนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจหรือชื่นชอบคันที่ห้าของเรานี้นะคะ ชอบเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ชอบเบอร์ห้าก็กาเบอร์ห้านะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าตอนนี้มีห้าเบอร์ให้ท่านเลือกกานะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมหรือประชาชนท่านใดประสบนิกรท่านใดนะคะ นิยมชมชอบรุ่นไหนคันไหนก็ ซี เอฟค่ะนะคะ
ค่ะ
โอเค เมื่อวานนี้เพิ่งมีมาใหม่ทั้งหมดสามคันใช่ไหมน้องบุ๊ค
ใช่ครับ
สามคันแต่ว่าเอิร์ธยังไม่ได้เห็นตัวจริง อันนี้ก็จะพาไปดูแบบสดๆเลยนะคะ ไม่มีการเตรียมแต่อย่างใดนะคะจอดอยู่ตรงไหนก่อน โอเคโอเค อ่ะไปค่ะเป็นสามหนึ่งสองนี้ทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ มาค่ะมาใหม่เมื่อวานนี้สามคันนะคะ มาใหม่เมื่อวานนี้สามคัน โอ้ โอ้แน่นอนแท้นะคะ
นี่ ชั่วโมงค่ะ
อุ้ยมาไม่เยอะเลยสี่พันเจ็ด สี่พันเจ็ดอันนี้แบบ อะไรลูกอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร อาจจะมีเสียงเพลงแทรกเข้ามานิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องของเรามาก่อนลูกนะคะ เพราะว่าน้องเขาค่อนข้างตัวเล็กนิดนึงนะคะ พื้นที่ค่อนข้าง
ครับแคบ
จำกัด นะคะ โอเค คันนี้มาที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ชั่วโมงนะคะ คันนี้เพิ่งมาถึงเมื่อวานเลย เดี๋ยวได้ดูเอิร์ธก็ได้ดูพร้อมกันกับคุณผู้ชมนี่แหละนะคะ เพราะเมื่อวานนี้ติดภารกิจนะคะ โอเคนะคะ นี่เป็นภายในอะดูช่วงล่างหน่อย คันนี้มาพร้อมกับก้อนยางนะคะ มีก้อนยางมาด้วยนะคะ เป็นใบแท็ก ห้าสิบ เซน ถ้าคุณลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเป็นแท็กเหล็กก็ได้นะคะ ชื่นชอบคันนี้แต่แบบคุณเอิร์ธครับคุณเอิร์ธขาอยากจะเปลี่ยนเป็นแท็กเออเป็นแท็กเหล็กได้เลย โอเคหนูมาค่ะ สีสันค่ะ สีสันก็เรียกได้ว่าเดิมๆนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเพราะเพิ่งมาถึง แม้กระทั่งล้างอัดฉีดก็ยังไม่ได้ล้างนะจ๊ะ ก็จะเห็นเป็นคราบดินคราบอะไรอย่างนี้ก่อนนะคุณผู้ชมขานะคะ นี่นะคะ นี่ก็เดิมๆเลยนะคะ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นคันที่หกเนาะ คันที่หกอ่ะโอเค เราจะพาดูแบบรวดเร็วนะรวดเร็วนะคะ แต่ว่าทุกจุด อ่ามีกล้องมองหลัง สีสันก็เดิมๆ เห็นไหมจ๊ะ สีสันเดิมๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อ่า นะคะ โอเค ไปไปดูกันที่ฝั่งปั๊มฝั่งปั๊ม นะคะ โอเคสำหรับฝั่งปั๊มโอ้โหปั๊มยังมาแห้งๆเลยน้องบุ๊คเข้าไปดูปั๊มใกล้ๆเลยลูกนะคะมาแห้งๆสวยๆเลยนะคะสำหรับปั๊ม สามหนึ่งสอง ดี คันนี้นะคะ แบบเลิศนะคะเลิศสแมนแตนนะคะอ่า ดูว่าเขาเนอะพี่ นะคะ โอเคนะคะสำหรับคันนี้นะดูนะคะ ดูพวก boom arm บุ้งกีลูกดูให้ครบนะคะ ดูให้ครบทุกจุดนะคะทำเหมือนกับว่าคุณผู้ชมมายืนดูรถกับเราตรงนี้นะคะทำเหมือนกับว่าเราอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่าให้ดูทุกจุดเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่อยากจะดูแบบละเอียดเลยสำหรับ สามหนึ่งสอง ดี เรียกได้ว่าเป็นรุ่นยอดนิยม และมีการซื้อขายเป็นเอ่อเป็นจำนวนมากเรียกได้ว่ามีรีวิวเยอะนะคะ
จำนวนมากค่ะ
ในช่องของเรา เพราะฉะนั้นไปดูได้เลยนะคะ ซื้อขายแล้วทางร้านทำอะไรให้บ้างไปดูได้โอเคคันที่หกคันที่หกเฮดนิวจังไหนเอาหก
ใช่ค่ะ อันที่หกค่ะ
พร้อม ซี เอฟ ไหมคะคันที่หกค่ะ
ซี เอฟ ค่ะซี เอฟ ค่ะ
โอเค เราไปดูคันที่เจ็ดน่าจะเป็นอันนี้แหละมาใหม่ อันนี้พี่เขาเตรียมล้างนะคะ เตรียมล้างอัดฉีดนะคะ อันนี้เป็นคันที่เจ็ดของเรานะคะ คุณผู้ชมค่ะคันที่เจ็ดนะ โอ้ยแม้ชั่วโมงสี่พันกว่าเองก็ไม่เยอะนะสี่พันห้าร้อยหกสิบเอ็ดชั่วโมงอ่ะน้องบุ๊คพาดูภายในหน่อยลูก นะคะสี่พันห้าร้อยหกสิบเอ็ดชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ภายในยังสวยๆอยู่เลยคันนี้ก็มาพร้อมกับใบแท็กห้าสิบเซนนะคะ มาพร้อมกับก้อนยางนะคะ ช่วงล่างก็เรียกได้ว่ายังสวยสดงดงามอยู่นะคะ โอเคอ่ะดูสีสันหน่อย ดูสีสันหน่อยนะคะ เป็นยังไงบ้าง นะคะ สีสันเดิมๆอ่ะมิวเปิดเปิดมิว ค่ะนะคะคันนี้นะคะ โอ้ บอกก่อนนะคะ เห็นเอี่ยมๆอย่างนี้ยังไม่ได้ทำการล้างอัดฉีดนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะ มาเดิมๆอยู่นะคะเพราะรถเพิ่งมาถึงเมื่อวานนะคะดิฉันบอกจะทำคลิปแบบรวดเร็วตอนนี้ยี่สิบนาทีเข้าไปแล้วนะคะ <laughs> โอเคค่ะไปกันต่อไปกันต่อนี่นะคะ
ค่ะคันนี้
อันนี้เป็นเอ่อสีสันเดิมๆจากญี่ปุ่นเรียกได้ว่าสวยกริบอยู่มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ ถือว่ายังกริบกริบอยู่นะคะอ่าเพราะฉะนั้นน้องหมิวเดินไปเปิดตามลูกเดี๋ยวให้ให้พี่ตากล้องเราเดินเข้าไปด้วย
เพราะที่มันจำกัดนะคะที่มันจำกัด
โอเค โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นปั๊มเดิมๆของเราเลยนะคะอุ้ยเรียกว่าปั๊มสวยนะปั๊มมาสวยๆแห้งๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะสำหรับปั๊มคันนี้นะคะไม่เป็นไรจ้าอันนี้มันแตกไปแล้วโอเค อันนี้พูดถึงหน้าจอนะคะไม่ได้พูดถึงปั๊มนะคะหน้าจอโทรศัพท์ที่ฉันแตกไปแล้ว โอเคเรามาดูกันที่อ่ะคันนี้เป็นคันที่เจ็ดน้องบุ๊คค่ะดูบุ้งกีกับช่วงอาร์มหน่อย boom arm หน่อย ไม่ไกลก็ผิด พาดูช่วง boom arm แล้วก็บุ้งกีนะลูกนะคะ ตอนนี้ก็เหงื่อแบบว่าเรียกได้ว่านองนะคะนองนอง
อะไรอะไรกับ ได้แล้วนะคะ อะไร
นะคะที่แบบก็ถึงคราบคือมาใกล้หน้าพี่มากแล้วจะเห็นเป็นคราบนะคะ จะเห็นว่าเราลอกคาพโอเคคันนี้คันที่เจ็ด
คันที่เจ็ดค่ะ
คันที่เจ็ดอ่าทำมือไว้คันที่เจ็ดใครพร้อมแคปหน้าจอค่ะเชฟน้องเขาได้เลยเชฟรถเชฟรถไม่ใช่เชฟน้องนะคะ นะคะที่เจ็ด โอเค คันล่าสุดเลยคันที่แปดวันนี้จะพาดูแปดคัน เฮ้ยเรามีสามสองศูนย์ดีด้วยนี่เดี๋ยวจะพาไปดูสามสองศูนย์ด้วยคลิปยาวนิดนึงนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากสินค้าของเรามีอยู่ประมาณหมื่นกว่าคันนะคะ คันนี้ สี่พันเก้าร้อยสิบสาม ชั่วโมงเท่านั้นนะคะเป็นไมล์เดิมๆนะคะทางร้านเราไม่มีระบบกอไมล์นะคะมาเป็นหมื่นก็ขายเป็นหมื่นนะจ๊ะบอกเลยแต่ว่าตรวจเช็ครถให้ทุกจุดพูดแค่นี้นะคะสั้นๆเข้าใจง่ายนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวพาไปดูช่วงล่างหน่อยน้องบุ๊คคันนี้มาพร้อมกับไมแท็กห้าสิบเซนนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋านะจ๊ะอ่าสีสันก็มาเดิมๆเด้อนะเออนะคะ
อืม แบตเตอรี่นะคะนี่คือแบตเตอรี่เดิม
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูที่ฝั่งปั๊มด้านนู้นเลยเดินไปเดินไปที่ช่องแคบมะละกานั่นแหละเดินไปนะคะปัญหาเรื่องพื้นที่นิดนึงนะคะ
พื้นที่จำกัดนะคะ
โอเคนะคะน้องหมิวเปิดฝั่งด้านปั๊มให้พี่บุ๊กหน่อยลูกนะคะเปิดได้ไหมคะ
ได้ค่ะเปิดได้
โอเค ระวังตีหนากันด้วยลูก โอเคค่ะอ่านี่ก็ปั๊มเดิมๆเลยนะคะปั๊มเดิมๆเลยว้าวเอาแพนกล้องหน่อยแพนให้ดูรอบๆนะคะทุกจุดนะคะโอเคสำหรับคันนี้บอกได้ว่าเป็นคันที่แปดนะคะคันที่แปดเอาน้องบุ๊คพาดูเต็มๆคันหน่อยครับทั้งคันรวมถึงเอ่อ
ใช่ค่ะ
ไฟอาร์บุ้งกีทุกอย่างเลยนะครับผมทำกับเหมือนว่าคุณผู้ชมได้มาอยู่กับเรานะวันนี้นะคะ โอเคครับผมนะคะ คันนี้เป็นคันที่แปดเป็นคันที่แปดนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอ่าเลขแปดเลขแปดเลขแปด
เลขแปดค่ะ
เลขแปดนะจ๊ะ
ซี เอฟ เลยค่ะ
อ่าชื่นชอบคันนี้ทำยังไงจ๊ะ
ซี เอฟ เลยค่ะ
ซี เอฟ ค่ะขอคนพร้อมโอนแล้วก็แดดแรงมากเดี๋ยวจะพาไปดูคันสุดท้ายแต่ไม่ใช่สุดท้ายของที่ร้านนะเนื่องจากตอนนี้ความยาวคลิปเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะเดี๋ยวจะพาไปดู สามสองศูนย์ ดี เอาวิ่ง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 หน่อยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู สามสองศูนย์ ดี ทีมงานของเราที่ทำงานค่ะที่ทำงานค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู สามสองศูนย์ ดี บอกก่อน หน้าฉันมีแต่เหงื่อนะคะบอกก่อนว่าคันนี้สองล้านมีทอนสองล้านมีทอนนะคะสามสองศูนย์ดี
ทอนเท่าไหร่คะทอนเท่าไหร่
ราคาค่าตัวของน้องคันนี้นะคะอยู่ที่ประมาณประมาณนะล้านเก้าไม่เกินสองล้านล้านเก้าล้านเก้าห้าราคาที่บอกไปคือราคาที่ตรวจเช็คให้ใหม่ทั้งหมดพร้อมทำสีและพร้อมส่ง
ล้านเก้า
นะคะ โอเค เรามาดูกันที่ สามสองศูนย์ ดี คันนี้กันเลย นี่นะคะ ยักษ์ใหญ่ของเรานะคะใหญ่มากนะคะ
ว้า วว้า วว้าวว้าว
เปิดประตูถึงหรือเปล่าถามก่อนคนเปิดอ่ะ เดี๋ยวบอกก่อนใบแท็กอ่ะ ดูช่วงล่างก่อน ใบแท็กหกสิบเซนอยากจะเปลี่ยนเป็นแท็กใหญ่แปดสิบเซนก็ได้ไม่มีปัญหา แต่อย่างที่บอกไปนะคะ ในส่วนของการเปลี่ยนใบแท็กคุณลูกค้าจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ
ซึ่งไม่รวมอยู่ในราคาตัวรถที่เราจะทำให้ทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค น้องบุ๊กเปิดประตูลูกเปิดประตู กี่ชั่วโมงครับ
หกพันสามครับ
ว้าหกพันสามร้อยชั่วโมงเท่านั้นนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋านะจ๊ะอ่ะอย่างที่บอกบอบอบอนะจ๊ะเข้าเดิมๆก็ไม่ว่าถ้าชอบเนาะแต่เราหุ้มเบาะหนังให้ใหม่นะคะ
หกพันสาม
เอาง่ายๆว่าทำให้ใหม่เหมือนรถมือหนึ่งเลยนะคะ
ใช่
โอเคสาวน้อยนะคะ สาวน้อยไปเปิดออด้านข้างหน่อยแผงข้างหน่อย อันนี้มันต้องเปิดออกสองฝั่งนะทำเป็นไหมลูก
อ๋อได้ได้ได้
อ่าเปิดหนึ่งฝั่งฝั่งที่สองเปิดออกเออนั่นละเปิดออกก็
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตากล้องมาก่อน
อ่านะคะ สามสองศูนย์ ดี เมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งได้ทำการซื้อขายไปนะคะ ส่งไปที่จังหวัดเพชรบุรี ท่านใดที่สนใจดูรีวิวก็เข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube ของเรานะคะ พิมพ์เข้าไปใน YouTube ว่ารถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะคะ คันนี้ก็จะทำให้เหมือนคันนั้นเลยนะคะทำให้สวยๆเลยนะคะ บอกเลยว่าราคาคันนี้นะคะสองล้านมีทอนนะคะสองล้านมีทอนเจ้า ต้องปิดอันนี้เข้าไปก่อนลูกเอออ่ะน้องมุกพาไปดูสีสันด้านหลังหน่อยนะคะ ด้านหลัง
ด้านหลังพื้นที่ก็
นะคะ
คับแคบนิดนึงค่ะ
ตอดกันเองแล้วเด้อพี่น้องตอดกันเองแล้วเด้อโอเคน้องมิวเปิดปั๊มแน่นะคะ เดี๋ยวให้พี่บุ๊กเดินไปก่อนลูกให้พี่บุ๊กเดินไปก่อน
ก็ ลืมไปลืมไป
นะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าปั๊มแบบมาสวยมากนะคะคันนี้อันนี้คือปั๊มเดิมๆเลยนะคะ สามสองศูนย์ ดี คันนี้ แล้วไมล์ชั่วโมงก็อยู่ที่ หกพัน กว่าเท่านั้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะโอเค เราจะให้น้องตากล้องไปยืนหน้ารถแล้วเราพร้อมปิดคลิปแล้ว
นะคะ
นี่นะคะ ใหญ่มากนะคะ ถือได้ว่าเป็นยักษ์ใหญ่เลยนะคะสำหรับ สามสองศูนย์ ดี คันนี้ อ่า โอเค โอเคสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะ ซี เอ็ก สามสองศูนย์ ดี ทำมืออย่างนี้แล้วกัน ยี่สิบ ยี่สิบ สอง สองกับศูนย์ยี่สิบ
อ๋อ
อ่า สามสองศูนย์ ดี นะคะ แคปหน้าจอค่ะ
หน้าจอค่ะใกล้กันไปแล้วค่ะตากล้องค่ะ
โอเค แดดแรงนิดนึงอย่างที่บอกไปเนาะ เราจะยืนตรงไหนดีร่มๆลูก
ร่มร่ม
โอเคโอเค
ไม่มีที่ร่มค่ะ
อย่างที่บอกไปรายละเอียดของไฟแนนซ์ก็บอกไปแล้ว
ใช่ค่ะ
การจองจองยังไงก็บอกไปแล้ว จองขั้นต่ำ สองหมื่น บาทนะคะไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินให้
ใช่ค่ะ ใช่
แต่หากยกเลิกกลางคัน หรือไฟแนนซ์ผ่านแล้วยกเลิกไม่คืนเงินทุกกรณีนะคะ
ไม่คืนใช่ค่ะ
อันนี้เราซื้อขายกันแบบตรงไปตรงมาบอกตรงๆเงื่อนไขเป็นยังไงนะคะ โอเค ถ้าไฟแนนซ์ผ่านแล้วเราทำรถให้เลยใช้เวลาในการทำประมาณ สิ ห้าถึงยี่สิบวัน
ใช่ค่ะ
โอเคสำหรับเบอร์โทรติดต่อนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด นะคะ และ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สี่ แปด เดี๋ยวเบอร์ก็จะมีขึ้นให้ที่โพสต์ด้วย
ใช่ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สู้แดดไม่ไหวแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ยังมีอีกนะคะ เรายังมี สามสองศูนย์ ดี ที่ยังไม่ได้พาดูมี สามหนึ่งหนึ่ง อีกนะคะ แต่ว่าอยู่ไกลมากนะคะ แล้วลานจอดของเราค่อนข้างมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ ใช้เวลาเดินประมาณ สอง วันนะคะ ถึงจะไปถึงจุดนู้น เดี๋ยวรอก่อนอีก สอง วันเดี๋ยวมาอัปโหลดลงให้ดู
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอไปเตรียมเสบียงก่อน ระหว่างเดินทางต้องใช้อาหารด้วยนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ